สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ งานบุญขึ้นบ้านใหม่ของน้องเพลงนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ น้องเพลงซื้อของเข้าบ้านเยอะแยะเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเพลงมา
วันนี้เมาแมคโครมาด้วยนะคะ น้องเพลงซื้อของพวกเครื่องปรุงต่างๆ ไว้ในใช้ในงานนะคะ เยอะแยะเต็มคันรถเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องเพลงจะพาไปทัวร์บ้านใหม่ด้วยนะคะ ก่อนใครอื่นเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าบ้านใหม่น้องเพลงสวยมากนะคะ แอดชอบมากที่สุดก็คือชั้นดาดฟ้านะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยจึ้งมาก บรรยากาศดีดีนะคะ นั่งกินหมูกระทะปาตรงปาร์ตี้นี่คืออย่างจึ้งเลยแหละ บอกเลยนะคะว่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะ แอดชอบมากค่ะ ชั้นดาดฟ้านะคะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ บ่อบ่อบ่อน้ำพุหน้าบ้านน้องเพลงก็ยังสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะคะว่าบ้านใหม่ของน้องเพลงจะน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ
เรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะเรียนเชิญ เอฟ ซี บางแสงทองนะคะมาขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงในวันที่สิบห้านี้นะคะสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เอ่อสิบห้าตอนเช้านะคะทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ตอนเย็นนะคะซีมี่มะล่ำคณะแพรวพราวแสงทองขอบคุณแม่แพรวด้วยนะคะที่มาจัดมะล่ำให้พี่น้องชาวบรรณเรียงเบิ้งละกะ เป็นของขวัญให้น้องเพลงขอบคุณแม่แพรวนะคะเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเสียเปรตให้เบิ้งเลยๆจ้าโอ้ยเหลี่ยมตา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวโน่น้ำก่อน เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่ซื้อน้ำให้บอกไรเดี๋ยว เปิดไฟก่อน ซื้อน้ำซื้อเครื่องดื่มรอแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี รีบมาเด้อ เตรียมน้ำไปให้ เอฟ ซี ทั้งหลายนะจ๊ะ เอฟ ซี แม่ๆแล้วก็เตรียมงานค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้จะพาทัวร์บ้านน้องเพลงนะคะจะพาทัวร์บ้าน จะพาทัวร์บ้านจ้า สวัสดีจ้าโกสวัสดีจ้าวันนี้จะพาทัวร์บ้านนะคะนี่ วันนี้เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่นะคะทีมงานคุณครูกับมาอะไรเอ้ยมาผูกผ้าให้นะคะทีมงานเอ่อโรงเรียนบ้านนาเลียงนะคะพร้อมคุณครูนะคะอันนี้พ่อเพิ่งเออเพิ่งเฮ็ด น้ำพุนะคะ นี่หน้าบ้าน
เอากรรไกรสองสามอันอยู่ไหน
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แก้เลยเอาลงอีกนี่เห็นไหมเนี่ยมันมันมันต้องให้มันลงมากกว่านี้ ตอนนี้มันน้อยไปมันไม่สวยนะ
นี่ค่ะบรรยากาศ อุ้ย คนสวยอยู่นี่นี่เองค่ะไหลสดค่ะ
ไหลสดอ่ะ
ไหลสดในเอฟ ซี เบิง
เออเอาเพิ่นเบิ่งแน่ผุนคนสวยอยู่
จ้านี่
ก็จะแต่งหน้าสวยเข้านึงเข้าเดียวใช่
ทางผุน
แป๊บเดียวค่ะวันนี้สวยอุ้ยไม่กล่องก็สวยนะคะ
โอ้ยหน้านะเอ้ยเอ้า
<laughs> ตัวจริงก็สวยค่ะ
เอากรรไกรน่ะกรรไกรมาให้แม่หน่อยกรรไกรเอามาสามอันถูกไปเอาให้ฉันก่อนไว้
นาย เฮ็ดนาให้แม่ให้นามันเลี้ยวนะ
ผูกผ้าโดยทีมงานเออนี่ค่ะโรงเรียนมันได้เรียนห้องนี่แหละค่ะของคุณครูไม่เห็ดซอย ไม่หย่อนเสียงค่ะ
ย้อนแสงบ่เห็น
ทันไลฟ์สวัสดีจ้า
เอา
จ้า นี่นะคะกำลังเตรียมงานเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่นะคะในวันที่สิบห้า สิบห้าที่สิฮอดนี่ค่ะวันเสาร์นี่ล่ะเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาให้เบื้องบรรยากาศในงานมื้อนี้นะคะ
ถ้าเรามันกว้างอยู่อ่ะ เออมันกว้างอยู่มันต้องมันต้องลงมันต้องลงไป
เดี๋ยวพาไปเบื้องแม่ครัวจ้ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ มีเอ่อ มีหลายเต็นท์แห้งเพราะว่าเตรียมตัวเออรับ เอฟ ซี ต้อนรับ เอฟ ซี เป็นอย่างดีนะคะ บ้านสวยค่ะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์บ้านค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานก่อน คุณครูกำลังเอ่อผูกผ้านะคะผูกผ้าประดับเต็นท์นะคะให้สวยงาม เตรียมตัวต้อนรับ เอฟ ซี เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันบ้านสีชมพูผ้ากับสีชมพู เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่เวทีด้วยนะคะ เฮ็ดกับเขาวเฮ็ดยามอนนี่นะคะทีมแม่บ้านทีมเฮ็ดแม่ครัวเฮ็ดกับเขาว บื้อ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตังเออมองมองตังมาลำจ้า ดีใจบ่แม่แพ้เสียวมาลำมาลงให้ เอ้ยเพิ่นถาเบิ่งหมอลำ อันเต้นเต้นลำวงเด้อเพิ่นสิเอาลำวงมาว่าซั่น พากันไปเต้นลำวงเด้อผู้เฒ่าบ้าน ไปเอ้ย <laughs> อันได้ก็ยาเพียง อันได้ก็ เอ้ย อันนี้ก็กำลังเตรียมงานนะคะเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่วันที่ สิบห้าวันเสาร์ที่สิฮอดนี่แหละค่ะสวัสดีแม่แดงด้วยนะคะสวัสดีจ้า นี่แม่อ่อนยาเพียนกำลัง เฮ็ดซ้อนเฮ็ดถ้วย แต้มซ้อนแต้มถ้วยอันล่างมันสาดนะคะ นี่ อย่าแพนมาเด้อ ดีใจนำขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะเดี๋ยวสิพาทั่วบ้านทั่วเฮียนแล้วก็เบิ้งสถานที่เออตั้งหมอลำนะคะ ว่าตั้งหมองใด เสียงหยังน้อบ้านนี่ เฮ้อเฮ้อ นี่หยังละบานเนี่ย ติดตามตั้งแต่วันที่ไปรับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งบรรยากาศนี่ถ้วยซ้ำล้างไว้ตั้งเมื่อวานนี้แล้ว จ้า น้องๆก็กำลังผูกผ้าผูกเต็นท์นะคะประดับให้มันสวยงาม มีสามเต็นท์เลยค่ะหอดอัน บักยาวเลยค่ะ อันนี้นะคะตั้งแต่ตั้งแต่มองนี้มองนี้ก็คือปิดถนนเลยปิดถนนเลย เดี๋ยวจะถ่ายบ้านให้ดูจ้า นี่นะคะน้องๆก็กำลังทำน้องๆ มันน่าเลี้ยงต้องเรียนเท่านี้แหละค่ะต้องเรียนโน้ตที่หนูเคยอยู่นี่แหละ กินน้ำละไปเนาะ เขาต้อยอย่างบัวเขาต้อยอย่าง โอ้ยเพิ่นบ่ทันเทศเอา คือว่ามาเบิ่งแล้วว่าหันว่าเฮ็ด พยายามมากอยู่แต่บ่รู้ว่าเราเฮ็ดไป ยินดีด้วยนะคะน้องเพลงขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณที่ คอย support ขอบคุณที่คอยเออเอ็นดูให้กำลังใจด้วยจ้าขอบคุณ ทุกๆคำติทุกๆคำชมเรียนเชิญเออ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันที่สิบห้า ช่วงเช้าสิมีเออสันจังหัน แล้วก็ ช่วงเย็นสิมีเป็นหมอลำคณะแพรวพราวแสงทองนะคะ พี่การ์ดมาเด้ออุ้ยพี่การ์ดไม่ได้มาสวัสดีค่ะ น้องๆเก่งจังผูกผ้า อาหารที่สั่งไว้ได้ทานไหมลูก แม่หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย กินตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ กินตั้งแต่กินตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ว่าท่านกินยินดีด้วยค่ะน้องเพลงขอบคุณค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศในบ้านนะคะเตรียม เตรียมงานขึ้นบ้านไหมน้องเพลง เดี๋ยวมองตามว่าลำจะพาไปเบิ่งจ้า สวยมากเลยนะคะ รอในกลุ่มปิด ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ นี่จ้า ผู้ใดที่บอกกันมากอะอย่าลืมซื้อ ให้แต่ว่าตอนนี้หนูเห็นบ้านเปลี่ยนแป๊บนึง <laughs> นี่นะคะบรรยากาศในห้องครัว พี่เอเฮ็ดจังไหนเฮ็ดบ่เป็นพี่เอ มันมันบ่ขึ้น พี่เอก็พี่เอก็เป็นแม่ครัวนะคะอุ้ยเฮ็ดแล้วกินแซ่บค่ะขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ <laughs> คือแซ่สุดหวานแหววเถอะเนาะบานเนี่ย ยามอน คือแซ่สุดหวานแท้ คู่ค่ะคู่สารพี่บานขอเบิ่งอันคู่แนวสั่น นี่ ไปถ่ายครูที่ผูกผ้าไหมจ้า <laughs> คิดฮอดนะค
เบ้ย
อ้าว
เอาแขวว่าเห็นแขวเอา
ะ
นี่กำลัง
นะพัฒนามาติหลายใหญ่ว่าเห็นอ้าว
เนี่ย ไหลซอสค่ะไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> อ๋อ
ก็นั่นแหละก็แต่ก็ตั้งท่าไงแม่ก็แอคท่าแม่เห็นกล้องไม่ได้
เลย ค่ะ
คนผู้ให้เนาะ
คนสวยเนาะค่ะบอสแต่คนสวยมันเข็นกล่องยิ้มเลยค่ะคุณ
มาเลยเลย
มันเลย
นี่นะคะ
กำลังทำดอกใหญ่ให้ดอกใหญ่ๆสีชมพูเพราะว่าน้องเพลงชอบสีชมพู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวใจเป็นสีชมพู
ทีมงานผูกผาทีมงานผูกผามิตรผู้สวยๆเลยค่ะ
ใช่ ทำไมหนูรู้ขนาดนี้อ่ะลูก
ถ้าอยากติดต่องานก็สามารถติดต่อมาได้นะคะแม่
ติดต่อมาใช่ไหมโอ้ย
แม่ค่ะผู้ใดแบบว่า มีงานมีบุญมีงานอยากให้ทีมงานวันน่าเลี้ยงเข้าไปผูกเต้นให้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
อืม ไปงานฟรี
สวยหรือว่าซื้อสวยบอแล้ว
เปลืองแต่ตำบักหุ่ง
<laughs> เปลืองก็ตำหมกหุ้งค่ะวันว่า คุณครูหน้าใสมากคุณแล้วเอ้ยเอฟซีชอบเลย
เบอ ร์
ก็สวยดีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวยเหมือนเดิมอาจารย์
กล้องสวยกล้องสวยกล้องสวยกล้องน้องเพลงสวยค่ะ
<laughs> อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะผู้ใดที่มาหนางานบ่ได้อย่าลืมซื้อบัตรนะคะนาริตะไลฟ์ทุกรอบที่นี่ รอบที่สองร้อยสิบเอ็ดนะคะฝากซื้อเด้อผู้ใด ไม่อยากพลาดความสวยงามหรือว่าไม่อยากพลาดโชว์ใหญ่ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ อยากเห็นข้างในค่ะน้องเพลงได้ค่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูข้างในบ้างนะคะในช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวมาสิบหกบอ นี่ก็คือหนูแบบภูมิใจนำเสนอมาก ตอนแรกมันสีมีอันนี้ด้วยค่ะตอนแรกมันสีมีไฟเพราะว่ามองนี้มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ หนูชอบมากๆเลย นี่ ยินดีด้วยจ้าอันนี้ก็จะเป็นอุ้ยน้ำพุ <gasps> น้ำพุ รู้เลิศรู้ดีใจ ตอนนี้เพลงพิมพ์ดายังไม่กินข้าวเลยนะคะ <laughs> ว่ากินข้าวอันนี้จะเป็นไพ่ในบ้านมาจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่อนเปิดเฮียนก่อน แป๊บนึงค่ะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล่องก่อนเด้อขออนุญาตเปิดบ้านก่อนค่ะ นี่เปิดไปเลย ก็จะเป็นแบบครั้งแรกเลยที่พาแบบพาชมบ้านแล้วก็พาทัวร์บ้านในบ้านนะคะนี่เมียนเรียบร้อยแปนเบิร์ด อันนี้โซ่เป็นหมองโซฟาค่ะปกติแต่ว่าเราจะเออทำพิธียังเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ มันจะเป็นภายในบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นภายในบ้าน เออไฟไฟน้องเพลงเป็นคนซื้อเป็นคนไปเลือกเองเลยนะคะเป็นคนไปเลือกกับมือเลย นี่นะคะก็จะเป็นภายในบ้าน สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผู้ใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่านอันนี้สามารถเปิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบิ่ง อุ๊ยโลด นี่ก็จะเป็นมุมบ้านนะคะ น้องเพ่งอันถูพื้นแล้วเด้อจ้าหมู่บ้านนี่ถูพื้นแล้ว บ้านเลขที่เท่าไหร่คะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เนี่ยเป็นบรรยากาศภายในบ้าน นี่เลยนะคะ นี่จ้า มันก็สิหอนจักหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันหาโมง บางยังมีแดดอยู่ ยังมีแดดส่องอยู่อยากดูมุมไหนอีกคะเนี่ยน้องเพลงสิพาไปยางเบิ่ง เอฟ ซี อยากเบิ่งมุมไหนอีกเนาะ ห้องครัวล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะแต่ว่ามันก็สิของหลายจักหน่อย ของก็จะเยอะนิดนึงเพราะว่ามันก็มีอย่างเนี้ยค่ะพักหน้าอ่างหยาอ๋อดาดฟ้าเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งดาดฟ้า นี่อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะอันนี้จะเป็นโรงจอดรถ อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดาดฟ้า ดาดฟ้าบ้านน้องเพลง เอฟ ซี อยากเบิ่งดาดฟ้า จัดให้จ้า ไปต้อนรับ เอฟ ซี ด้วยเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เออโซฟายังมาบ่หอด แต่ว่าหมองนี่หนูซื้อมาไว้เพราะว่าหนูไว้ถ้าว่างเออเวลามีโซฟามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลาง แต่ว่าโซฟาน่ะสิมาหอดมืออื่นค่ะ หนูว่าเสียมาตั้งหมองนี้แล้วแต่ว่าถ้ามันหนักอะเสียไปเฮียนพี่น้องก่อน นี่นะคะบรรยากาศดาดฟ้าบ้านน้องเพลง สวยมาก ขอบคุณค่ะบรรยากาศบรรยากาศโล่งค่ะโล่งดีอยู่แต่ว่าไม่ถึงว่าอันหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งเขามีปาร์ตี้ฉลองนิดๆได้น้อยเขาก็สามารถขึ้นมากินอยู่นี่ได้เลย สวัสดีค่ะแม่ ถ่ายบ้านให้ ดูหน่อยลูกจ้า นี่จะเป็นบรรยากาศทั้งข้างเทิงนะจ๊ะข้างกับสีมีเต็นอุ้ยเต็นหลายถือว่าหลายเลยค่ะนี่ถือว่าเยอะ เพราะว่า เราต้อนรับ เอฟ ซี เป็นอย่างดีนะคะ <laughs> สวยๆจ้าขอบคุณค่ะ บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะจ้ะ บรรยากาศดาดฟ้าบ้านน้องเพลงนี่นะคะคือข้างบน ถ่ายนอกบ้าน แป๊บนึงได้จ้า นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ ดาดฟ้าบ้านน้องเพลงอันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่น้องบ้านก็สิติดกันแบบนี้แหละค่ะบ้านก็สิติดกันแน่ หนูจะไปกินข้าวให้เบิ่งในบ้านหนูหิวข้าวแฮง นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะจะเป็นข้างหลัง หลังบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ ข้างข้างบน ถือว่ามานอนมานอนเล่นได้เลย เพราะว่ามัน มันแบบมันเย็นไหมคะมันมันเย็นดี อย่าลืมซื้อบัตรนะจ้าอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ นาริตะไร ไร นาริตะไลรอบที่สองร้อยสิบเอ็ดนะคะ แต่ว่าก็เลยว่าอุ้ยเฮ็ดน้ำพุก่อน ไปกินเขาก่อนเดี๋ยวเสียวไม่แห้งเฮ็ดเวียก <laughs> ขอบคุณได้ใจที่เป็นห่วงขอบคุณความห่วงใยความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี นะคะทุกวันกินเขาแต่เหมือนมื้อเช้าเลยค่ะ เฮ้ พ่อป่วยแล้วบ่ ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
บ้านน้องเพลงสวยและน่าอยู่มากค่ะ คิดเหมือนแอดไหมคะ ชั้นดาดฟ้านี่คือสุดยอดจริงๆค่ะ และแอดเองนะคะก็ขออวยพรให้น้องเพลงขึ้นบ้านใหม่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความร่มเย็น แล้วก็นำโชคดีโชคลาภมาสู่คนที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจน้องเพลงพิมรดา และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ